คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง 100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ซี่แฟนช่องแฟนเพจคนกับสร้างสุภูสุขคนเด้อครับมื้อนี้นะครับเฮาก็มาตามนะครับผมตามปู่วาปีเหมือนเดิมนะครับผมนะครับสำหรับตัวเลขของปู่วาปีงวดนี้เพิ่นสิให้ตัวใดเลขความฝันของปู่วาปีนะครับผมนะครับก็ลองมาตามคือเก่านะครับผมนะครับเพราะว่าตัวเลขนะครับมีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดนะครับท่านผู้ชมนะครับผมเดี๋ยวปู่วาปีอยู่ทางหน้านะครับเดี๋ยวสิไปหาเมืองกันว่าปู่เพิ่นสิมีความฝันนิมิตอีหยังบ่นะครับผมนะครับเข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพียงบ่ข้ามโฆษณานะครับผมก็เป็นกำลังใจให้แล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับผมเตรียมสมุดและปากกาเตรียมจดเด้อนะครับเดี๋ยวไปกราบนมัสการปู่จะเข้ากันก่อนนะครับผมไปเมืองครับ
ครับท่านผู้ชมทางบ้านมีตัวใดกันแน่นะครับผม นะครับ
พร้อมกันเลยมื้อนี้
ครับกราบนมัสการครับปู่
อ้าวสาธุสาธุ
ครับผมเป็นจังได๋น้อสบายดีบ่ครับนี่
ก็ยังสำบายสำบายอยู่มันน่ะโอ้ยจังหวะน่ะ
ครับเป็นจังได๋ความฝันงวดนี้เป็นตา
มันให้ FC ไปเลขมันบ่เข้าก็โอ้ยก็เป็นก็คิดฮอดคือกันก็
ครับบ่เป็นหยังตัวเลขมีเข้ามีหลุดปู่
คิดคือกันล่ะมัน ก็มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดาเนาะ
ครับ ครับธรรมดาแต่งวดนี้นี่ปู่ได้ฝันแล้วบ่ครับ
อันนี้ก็
ฝันหรือว่าเป็นเลขสูตรครับจังได๋งวด
นี่เป็นเลขสูตร
นี้เป็นเลขสูตรบ่ครับ
แม่นกับวันที่วันพระใหญ่บุญจังสิ จังเดี๋ยวเอาเบอร์โทรไว้นำเด้อเดี๋ยวสิโทรไปบอกจังค่อยนั่นอีก
ครับผม ครับ
เพราะวันที่ไอ้มื้อวันพระใหญ่มื้อ15สิไปเอา
ไปเอาอยู่ไสน้อครับ
ไปอยู่โคกผีภาษา
โอ้ โคกผีปราสาท
ผีภาษาเก่า
เขา
หัวหน้าทางเห็นไหมทาง
ไปหลายคนบ่ปู่
ก็ไปกับโยมจากที่หาคนนี่ล่ะ
โอ้วันที่เท่าใดก็ครับ
วันไหนมื้อวันพระคุณล่ะ
วันพระยามคืนหรือยามแลง
ไปประมาณจากยามมื้อแลงนี่ล่ะ
โอ้มองสถานที่หม่องนั้นนะครับตามที่เขาเคยไปขอไปหยังมานี่เคยได้โชคบ่
ประมาณจาก แม่นแต่พอบ่ทันเคยไปแต่ว่ามันเป็นโพ้นหมองที่ว่าแตะกวัน
ครับ
มันเอาคนตายไปเผาพุ่นมันสิหมองนั่งให้สวดอภิธรรมให้พวกไอ้สวดไอ้ มาติกาของมันจะคุณนี่ยังก็สิอยู่หั่นอยู่กับติดกับโพ้นเลย้
โอ ครับเป็นหม่องที่
มันเป็น โพ้นควาย
เพิ่นคอย
แม่น
หม่องที่เพิ่นเอาศพเอาหยังไป ก่อนเฮ็ดฌาปนกิจแม่นบ่ครับอยู่หม่องนั้นหม่องนั่งหม่องให้พระเพิ่นสวดเพิ่นหยังสมัยแต่โบราณมาท่านมี
แม่นแม่น แม่น แม่น
อันเมียนแม่หยังเนาะ
แม่น
ยังเป็นกองฟ้อนอยู่เนาะตะกี้เนาะแม่นบ่ปู่
แม่นเป็นกองฟ้อน
ครับหม่องนั้นโอ้คือสิเป็นหม่องเก่าหม่องแก่เติบอยู่
นั่นล่ะแม่น เก่าเป็นโพ้นปวกโอ้เป็นตาย้านเด้อ
ไปเอายามคืนเลยบ่ปู่
แต่ยามมันแรง
ยามมื้อแลง
ช่วงนั้นไปเอาอยู่ช่วงที่คนกับต่างว่าด้านมามันถืออยู่
โอ้
ช่วงนั้นมันให้ 8 8 8 4 3มันออกตัวใดมันออก38ป่ะ
ครับทางเขาไปยากบ่ปู่
เขาไปยาก
รถเขาไปได้ง่ายบ่คือย่างไป
ย่างไปพากันย่างไปเขาไปทางเขาไปในป่ามันทางใน
โอ้ย ทางเขาไปน้ำปลาวันที่เท่าไหร่ก็
มือคนละมือ15คนละ
วันที่15หรือ15ค่ำ
มือ 15 คำ
15 ค่ำ
15ครับ
15ค่ำตรงกับ
ตรงกับวัน
15 ค่ำ ตรงมือเท่าไหร่เนาะแต่เฮาได้มา
ครับเพื่อได้มา ตอน
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภ การเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตก ท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูก ซื้อบนออกล่าง ซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่ และเบอร์โทร เรามีบริการเก็บเงินปลายทาง ปู่เฮ็ดพิธีให้เอฟซีเพิ่นได้เห็นได้หยังนำนะ วันที่ 15
มาเบิ่งเอา
มันตรงกับวันที่เท่าไหร่
ก็นับไปอีก 7 มื้อ
7-8 มื้อแล้ว นี่ก็หัวก็มื้อ 8 ค่ำ
ครับ 8 ค่ำ
มื้อนี้ 8 ค่ำกับตรงกับวันที่ 4
แม่นบ่ ครับ 4 ก็นับไปอีก 8 มื้ออีก 10 11 12
5 6 7 8 9 10 11 12 12
วันที่ 12
วันที่ 12
ประมาณนั้น
ครับ เดี๋ยว
พอดีเด้อล่ะ
ตอนแลงเนาะ
ตอนแลง
วันที่ 12
อันนี้เป็นเลขคำนวณด้วยโยมนะ
อ๋อ เลขคำนวณบ่ครับนี่
อันนี้เลขคำนวณ
เดี๋ยวเอาปากกาแดงเขียนดีกว่าปู่ มันบ่ค่อยชัด
ของ
ปู่แล้วเอาปากกาแดงเขียนให้โลด บ่
ความฝันก็บ่ทันได้ฝันดอก เพราะว่ามันยังนั่นอยู่
อันนี้เอา
เด้อครับ
เลขสูตรไปก่อนเนาะ
เลขสูตรไปก่อน จับให้
โอ้ ภาพจะบ่ค่อยชัดเจนนะครับ เพราะว่าตัว
153 54 14 15 นี่ 14 นี่ครับผม ยังบ่ทันบ่ป่าเด้อ ครูบาอาจารย์หลายแต่ละหม่องนี่ให้มานี่ เป็นสูตรคำนวณนะครับ เป็นสูตร สูตรตัวนี้เข้าดีบ่ปู่ตามสถิติ
แต่ก่อนมันเข้า
อุ้ย ฟ้าฮ้อง
ฟ้าฮ้อง โอ้ย ครับ แต่ก่อนนี่เข้าดีอยู่
ฟ้าว ฟ้าว ฟ้าว
ครับผม โอ้ จดเอาไว้เลยครับท่านผู้ชมนะครับผม จดเบิ่งเด้อครับผม เลขของปู่วาปีนะครับผม เพิ่นก็ให้มาแล้วนะครับ สำหรับตัวเลขของมื้อที่เฮ็ดพิธีคือวันที่ 10 เท่าใดครับ 12 เนาะ 12 ขึ้นประมาณวันที่ 12 วันพระหน้านะครับผม วันศีลใหญ่นะครับ ปู่วาปี
จะไปทำพิธีขออีกทีหนึ่ง
ปู่เป็นคนขอเองหรือว่ามี
ไปขอเอง
ไปขอเองแล้วก็ไป
ไปขอเพิ่นแล้วก็ไปจุดธูปเสี่ยงทายแล้วก็
ครับ
ก็เอาแป้งไปทาน้ำโพนเพิ่นนั่นน่ะ น้ำต้นไม้ของเพิ่นอยู่นั่นน่ะ
ครับผม เดี๋ยวเด้อ เอฟซีแฟนช่องสุผู้สุคนนะครับผมนะครับ วันที่ขึ้น 15 ค่ำศีลหน้านะครับผมนะครับ ทีมงานของเราก็จะเดินทางมาตามปู่วาปีนะครับ ในช่วงทำพิธีนะครับผมนะครับ กดติดตามรอไปเลยนะครับเด้อ สำหรับท่านผู้ชมที่รับชมนะครับ ตัวเลขของวันที่ศีลใหญ่นะครับ สิฮอดนะครับ ศีลหน้าเนาะปู่เนาะ สิเป็นตัวใดก็ลองคิดๆต่อๆไปเด้อพี่น้องเฮาสุผู้สุคน สำหรับมื้อนี้นะครับ เป็นเลขสูตรนะครับ เอาไปติดไว้ก่อนเด้อ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม นะครับ นี่ครับ เลขสูตร
นี่เลขวิ่งบ่ครับปู่ งวดนี้ปู่ให้วิ่งตัวใดเนาะครับ เลขขยันเลขแล่นนี่ไหม
วิ่งยังบ่ทันได้หา
สามตัวก็มี 153 นะครับเนาะ 153
54 14 15
เอ้า 53 บ่ได้จับบ่ครับปู่
บ่
53
53 นี่มันบ่อยู่ในสูตรบ่
สามโลบ่ คือบ่มี
ครับ ต้องขออภัยเอฟซีแฟนช่องเด้อครับ เพราะว่าปากกาแดงนะครับ บ่ได้เอามานำมื้อนี้นะครับ
เอาไว้ถิ่มในป่าช้า
ป่าช้านะครับผม อันนั้นยังก็ปู่วงให้ติ โอ้ เพิ่ม 53
เพิ่ม 53 มาอีก
เอา
นะครับ
เพิ่ม 53
เลขมีอยู่สี่ตัวสี่ชุดนะครับ
แคปหน้าจอได้ก็แคปเด้อพี่น้องเฮาครับผม
ถ้าว่าให้ปู่มักนี่ ปู่มักตัวใดครับนี่ ในจำนวนเลขห้าหางนี่ โอ้ ปู่มัก 54
เอาวงกลมให้เนี่ยปู่ วงกลมให้ FC เนี่ยค่ะ FC เพิ่นอยากสิเน้นแน่
54 54 นี่ ไป
เพื่อนบ้านก็ได้
บ่แม่น ไปล่างไปบน ไปล่างไปบนนะ
ไปได้หมด
ไปได้เบิดบ่ครับ
ครับ บ่ถือว่าหลายตัว บ่ถือว่าหลายตัวนะครับ
บ่หลาย บ่หลาย
การลงทุน ลงทุนน้อยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็หยิบๆ เอาเด้อครับเด้อ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม ก็หยิบๆ เอานะครับ
นี่ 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 ตัวนี้ นี่ นี่ ปู่
เดี๋ยวนะ
สารคาม
ปู่สารคาม
ครับผม
สมกับปู่สารคาม
เอาเขียนวันที่นะครับ
เอาเขียนวันที่ให้เนี่ย
เดี๋ยววันที่ 12 เฮามาตามอีกทีหนึ่ง
ตอนแลงวันที่ 12
ตอนแลงนะครับ ช่วงค่ำๆ นะครับ ถ้าเฮาได้มาก็ปู่ทำพิธีเฮาก็สิมาเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับ
กดติดตามไว้เลยครับท่านผู้ชมนะครับ สำหรับสิจะได้ตัวเลขอยู่ที่ปราสาท ไกลจากนี่บ่ปู่
ประมาณเป็นโล
อ๋อ ก็อยู่ในละแวกบ้านเฮาเนี่ยเนาะ แม่น นะครับ ออกไปทางนี้นะครับ บ่ไกล บ่ไกลนะครับ สำหรับ FC นะครับผม ก็เข้ามาก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับผม วันที่ศีลหน้านะครับผม นะครับ ทางทีมงานของเฮาก็สิเดินทางมาต่อนะครับผม ขอโชคให้นะครับผม เป็นแนวทางเด้อนะครับ เป็นแนวทางนะครับ นะครับ ย้ำนะครับผม เป็นแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม นะครับ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้านะครับผม นะครับ ก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณานะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่เด้อ ตัวเลขตัวนี้ นี่ 153 54 14 15 53 ครับผม ชอบก็ลงทุนเด้อครับผม ปู่วาปีปล่อยแล้วนะครับผม
พวกถืกก็ถืกหลายอยู่ แต่พวกบ่ถืก ครับ ส่วนบ่ถืกก็หลาย
ปู่สิให้เบอร์โทรบ่ครับนี่
เบอร์โทรให้อยู่ตัว อยู่นำมันทั้งหมด
บ่ให้เบอร์โทรใน FC นะครับ ใคร FC เพิ่นอยากถามนะครับ นะครับ ปู่ก็ค่า
เขียนเบอร์โทรพร้อมกัน
ครับ เขียนเบอร์โทรรอเด้อครับ สำหรับ FC ท่านใดที่อยากสิมาสอบถามโดยตรงกับปู่นะครับ ตัวเลขนะครับผมนะครับ ถ้ามีโชคกับปู่ก็โทรเข้ามาได้นะครับผมนะครับ อยากสิถวายเอ็มร้อยโซดากาแฟนะครับผมนะครับ ก็นี่ครับผม ถ้าผู้ใดนะครับผมที่มีโชคกับปู่นะครับ สำหรับงวดสิมาฮอดมาถึงนี่นะครับเด้อ เบอร์โทรนะครับผมนะครับ
27 ออก
เบอร์โทรพร้อม
2772
เบอร์โทรปู่แม่
เบอร์โทรออก
เดี๋ยวให้ผมก่อนเด้อครับเด้อ
ออกเบิดเลย
บ่ได้ฝันเกี่ยว
เนาะ
ครับผม
ได้ไปเอาโซดามาให้
เอาครับผมก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาเด้อครับท่านผู้ชมนะครับ เป็นแนวทางนะครับ เบอร์โทรของปู่วาปีนะครับผมนะครับ
นี่มันต้องตัวหนังสือผู้ใหญ่บ้าน
เฮ้ย
นี่
ปู่วาปี
ต้องตัวหนังสือผู้ใหญ่บ้าน
แคป
งามบ่ครับพี่น้องตัว
หนังสือผู้ใหญ่บ้าน
เพิ่นเขียนดูเนาะ
ดูว่าเพิ่นเป็นผู้ใหญ่เนาะ
ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้าน ส่ำนี้เด้อครับเด้อท่านผู้ชมนะครับผม นะครับผม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณการรับชมเด้อครับเด้อพี่น้องเฮานะครับผมนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับผมครับ ขอบคุณที่บ่ข้ามโฆษณานะครับผมนะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมช่องนะครับ เดี๋ยวข้าจะเข้าอีกงวดหน้าตามต่อครับ ปู่วาปีนะครับผมนะครับ ถ้าชอบก็ลงทุนนะครับผม ชอบก็กดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อ สวัสดีครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภ การเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตก ท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูก ซื้อบนออกล่าง ซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่ และเบอร์โทร เรามีบริการเก็บเงินปลายทาง